การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวของเด็กทารกแรกเกิดจนถึง 2 ปี จะต้องเพิ่มขึ้นตามนี้นะคะ เพื่อดูว่าลูกน้อยของคุณแม่นะคะ น้ำหนักขึ้นตามปกติหรือเปล่า เดี๋ยวพบกันคลิปนี้การดูคลิปกดติดตามแล้วกดหัวใจกับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะ การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวของเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึง 2 ปีนะคะ เราจะดูจากน้ำหนักตัวเมื่อแรกคลอดค่ะคุณแม่ นั่นก็คือถ้าลูกของคุณแม่นะคะแรกเกิดมาเนี่ยน้ำหนัก 3 กิโล เมื่อลูกอายุได้ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ น้ำหนักจะต้องเพิ่มเป็น 2 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกคลอดนะคะ ดังนั้นเมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณ 5 เดือนเนาะน้ำหนักจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วก็จะเอา 3 กิโลนะคะที่เป็นน้ำหนักแรกเกิดนะคะ คูณกับ 2 ก็จะได้ประมาณ 6 กิโลกรัมทีนี้เมื่อลูกของคุณแม่นะคะ อายุ 1 ปี น้ำหนักก็ควรที่จะเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 3 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกเกิด ยกตัวอย่างลูกของคุณแม่นะคะ เกิดออกมาเนี่ย3กิโลกรัมใช่ไหมคะเมื่อ 1 ปีน้ำหนักควรที่จะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ก็จะเอา 3 ไปคูณกับ3นะคะก็จะได้น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลกรัมและเมื่ออายุ 2 ปีนะคะ น้ำหนักตัวของลูกนะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกคลอดนะคะยกตัวอย่างเช่นแรกคลอดออกมานะคะ ลูกหนัก 3 กิโลเมื่ออายุได้ 2 ปีนะคะ ลูกก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็คือเอา 3 นะคะ ไปคูณกับ 4 นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 12 กิโลค่ะ